สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Entertainment Day ครับ
ค่ะแล้วก็จะขอ Merry Christmas ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะก็ตื่นมาเช้าสดใสนะครับบรรยากาศดีๆผมรู้สึกว่าเวลาได้ยินเสียงเพลงคริสต์มาสแต่มันทำให้รู้สึกมีความสุขเนาะ
จริงจะมีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็อยากจะแบบจับจ่ายซื้อของ
โอ้ จริงฮะ
ให้เป็นของขวัญอะไรอย่างนี้เนาะ
นะ
ค่ะ
ครับแน่นอนนะครับว่าความสุขแบบนี้ก็ต้องส่งต่อนะครับ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะฮะมารับความสุขกันจาก2ศิลปินนะครับก็ทาง True 5G นะครับชวนสัมผัสประสบการณ์ค่ำคืนคริสต์มาสสุดพิเศษมากๆเลยนะครับก็ Stay True กันนะครับกับ Virtual Music Sensation X'mas Night Stay Cool with Stamp นะครับศิลปินที่ทำให้คุณนะฮะหัวใจพองโตครับกับเจ้าพ่อเพลงรัก แสตมป์ อภิวัชร์นะครับพร้อมกับแขกรับเชิญฮะคุณมิว ศุภศิษฎ์นั่นเองนะครับที่จะพาคุณข้ามผ่านลมหนาวให้คริสต์มาสนี้ฟินกว่าครั้งไหนๆนะครับก็รับชมพร้อมกันนะฮะบนกล่อง True ID TV นะครับช่อง 913 นะฮะวันนี้มีนัดกันนะ1ทุ่มตรงนะครับใครสนใจติดตามนะฮะก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะครับวันนี้ที่ True ID นะจ๊ะ